เอ้ย yo hello guys what's up dude สวัสดีเหล่านักตกปลาทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคน และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาจัด combo ให้กับเบ็ดใหม่กัน ว่าเล่นยังไงให้มันโหดที่สุดนะครับ เล่นยังไงให้เป็น meta แล้วก็มี combo ค่อนข้างหลากหลายเลยครับ ให้ทุกคนเลือกใช้ตามความถนัดตามความชอบตามทรัพยากรได้เลย อ่ะโอเค อันดับแรกเรามาดูความสามารถของเบ็ดก่อนครับ เบ็ดอันนี้เนี่ยจะสามารถตกได้เร็วครับ ก็คือปลากินเหยื่อเร็ว 65% มีค่าโชคนะครับ 130% หลอดใหญ่ขึ้น 0.15 ไอ้ 0.15 เลขน้อยนะ แต่จริงๆอะบวกโคตรเยอะ แล้วก็การปลาดิ้นได้ 8.5% ครับ รับน้ำหนักได้ 30,000 กิโลกรัม คือครบเครื่องอะทุกคน อ่ะ อันดับแรกเลยคือตกเร็วแล้วครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเอาเหยื่อออกก่อนแล้วกัน อ่ะ นี่ครับ มันตกเร็ว มันเช็คแค่ไม่กี่ที 1 2 3 4 เอาหลุด <laughs> แล้วก็เบ็ดนี้นะครับ สายยาวมาก ไปตกจากข้างบนนู้นนะทุกคน ลงมาตรงนี้ครับ ยังถึงอ่ะ คิดดูดิ คือแบบโหดจัด เอ้า ถ้าทิ้งไว้ไม่เช็คมันก็ติดเนาะ เมื่อกี้กดไปทีเดียวเองครับ ติดเลย แล้วสังเกตไหมทุกคน หลอด control ของเราเนี่ย ใหญ่มากครับ ปลาไม่ค่อยดิ้นด้วย นี่ เห็นไหม หลอดโคตรใหญ่ครับ ปลาไม่ดิ้น แถมแบบค่าโชคก็เยอะ ที่สำคัญครับ มันมีวิญญาณขึ้นมาด้วย ไอ้วิญญาณของเราเนี่ย ทุกๆการตกปลา5ตัว มันจะสุ่มแรนดอมปลาให้เราตัวหนึ่งบางทุกคน คือมันจะถือปลานะครับ ถ้าสังเกตดู เห็นเขาบอกทุกๆ5ตัวนะ แต่ถ้าดวงดีก็อาจจะได้ก่อน แต่ก็ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวผมจะลอง อันนี้ผมตกไปกี่ตัวเราไม่รู้นะ นี่ครับทุกคนเห็นไหม ก็คือความสามารถมันก็ค่อนข้างดีนะ คือมันมีโอกาสได้กุญแจ ได้หิน enchant ได้ทุกอย่างเลยทุกคน คือมันจะ random มาให้เรานะครับ แต่ส่วนใหญ่อะมันจะ random ปลาบริเวณนั้นๆมาให้นะ เท่าที่สังเกตดูสำหรับ combo meta ที่ผมคิดว่ามันเป็น meta มากๆเลยนะครับ ก็คือ Sturdy ทุกคน Sturdy ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ โกงยังไงครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู คือมันดึงปลาเร็วขึ้น 25% ครับ อ่ะ นี่ครับทุกคน สังเกตดูว่ามันจะมีเลข 25 อยู่ข้างล่าง มันจะทำให้หลอดสีขาวด้านล่างเนี่ยเต็มเร็วขึ้นนะครับ ทำไมผมถึงเอา buff นี้มาใช้ ก็เพราะว่าเบ็ดของเราเนี่ยมันมีความสามารถค่อนข้างครบเครื่องแล้ว ผมก็เลยเลือกที่จะเอาจับปลาเร็ว แต่ว่าความโกงเนี่ยมันต้องเล่น combo กับเหยื่อ lapis ครับ ถ้าทุกคนไป combo กับเหยื่อ lapis นะ คือทุกคนจะได้เห็นอะไรที่แบบ คือเหมือนโปรอะเอาง่ายๆเลย <laughs> หนึ่งเลยนะ ดูครับ ตกโดยที่ไม่ต้องเช็ค อ่ะ อันนี้โกงหนึ่ง โกงที่2ก็คือ เอา Sturdy มาเนี่ย หลอดขาวเต็มเร็วขึ้น เท่ากับว่าเราจะตกเร็วแล้วก็ดึงเร็ว มันคือเบ็ดที่สามารถสแปมได้แบบ โกงอะ่ะ คือเบ็ดสแปมเลยอะทุกคน เนี่ยดูดิ ตกปุ๊บติด ติดไม่เท่าไหร่ครับ แป๊บเดียว อ่ะ ได้ละ1ตัว ตกอีก ติดเลย แล้วก็ดึงปลาเร็วครับ นี่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ได้ละ อ่ะ แล้วก็ไอตัวข้างหลังก็สแปมปลาให้เราอีก เห็นไหม ดูดิ คือมันเป็นสายสแปม แบบโกงๆเลยอะถ้าเป็นเกมแนวแบบ MMO ก็คือแบบ skill ไร้ cooldown อะไรประมาณนั้น สรุปเลยนะครับ ก็คือไอเบ็ดอันนี้เนี่ยเป็นเบ็ดสายสแปมนะทุกคน คือเราตกเร็ว ดึงปลาเร็ว แล้วยิ่งเราทำจำนวนรอบได้เยอะนะครับ ไอตัวด้านหลังของเราเนี่ยมันก็จะสแปมปลาได้รัวๆด้วยเหมือนกัน อ่ะ ประมาณนี้ครับทุกคน คือข้อเสียมันก็มีนะ ข้อเสียนะครับ มันก็ ขึ้นอยู่กับเหยื่อ ซึ่งมันเปลืองเหยื่อแค่นั้นเลยครับ แต่ว่าผมว่ามันโกงนะ มันก็ค่อนข้างคุ้มค่า แล้วเหยื่อของมันเนี่ยก็ไม่ได้แพงครับ ราคากล่องละ 120 ซึ่งมันก็มีแทบทุกเกาะครับ ไอ้กล่อง 120 อ่ะ คือมันถูกอ่ะทุกคน จริงๆมันไม่ได้เปลืองขนาดนั้นหรอก แค่ว่ามันต้องมานั่งซื้อเหยื่อแค่นั้นเลย แต่ว่าถ้าไม่มีลาพิษนะครับ เล่นอะไรดี เล่นเป็นสาหร่ายก็ได้ครับ สาหร่ายก็แนะนำ ถ้าทุกคนเล่นเป็นสาหร่ายนะ มันต้องเช็คนิดนึงครับ เช็ค1เช็ค2 3 4อ่ะ ประมาณนี้ แต่เราก็ยังดึงปลาเร็วเหมือนเดิมนะ แล้วก็ข้อดีก็คือปลาดิ้นน้อยครับ แต่ถ้าเราไปใส่ลาพิษ ลาพิษคือปลามันจะดิ้นเยอะมาก แต่ว่า ข้อดีก็คือ มันตกโดยที่เราไม่ต้องเช็คนั่นแหละ อ่ะ ก็สรุปเลยเนี่ยใช้อะไรก็ได้ที่มันบวก speed ครับทุกคน ยิ่ง speed เยอะเราก็ไม่ต้องเช็คเลย ประมาณนี้ แต่ถ้าแนะนำก็ลาพิษครับ อ่ะ อันเนี้ยโคตรโกง ต่อไปครับจะเป็น Abyssal Abyssal นี่ก็เป็น meta เหมือนกันนะทุกคน ซึ่งผมก็ได้มาแล้วนะครับ แต่ ผมรีทิ้งมาเป็น Sturdy เพราะผมชอบสายสแปม ส่วน Abyssal นะครับ ก็คือความสามารถของมันเนี่ย มีโอกาสได้ Blessing Abyssal ก็คือเป็น Blessing ใหม่ เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ นี่เลย มันจะเป็น Blessing แบบนี้ครับ แล้วก็ตอนนี้หิน Enchant อันเนี้ยค่อนข้างจำเป็นเลยครับ Enchant ที่ติด Abyssal อ่ะ มันเอาไปทำเบ็ดใหม่ได้ด้วย ก็ค่อนข้างดี แถมมันยังมีโอกาสได้พวกปลาที่ติด Big แล้วก็ Giant ด้วยนะทุกคน ก็คือแบบค่อนข้างดีเลยอะสำหรับเบ็ดใหม่นะครับ ถ้าใส่ Abyssal เนี่ยพูดง่ายๆเลยก็ อาจจะเป็น meta ในการฟาร์มเงินใหม่เลยก็ได้นะทุกคน เพราะว่าราคาของ Abyssal เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ถึงมันอาจจะไม่แพงเท่าออโรราก็จริง แต่อย่าลืมว่า ไอติด Abyssal เนี่ยมันมีโอกาสติด Big ด้วยครับ เห็นไหมเนี่ยไอหินที่ผมถืออยู่เนี่ยมันเป็น Big แล้วก็ Abyssal ถ้าดีๆหน่อยเนี่ยก็จะเป็น Giant แล้วก็ Abyssal นะครับ Abyssal ราคาดีอยู่แล้ว Big ก็ได้ราคา คือมันคูณเข้าไปอีกทุกคน ถ้าราคาดีๆเลยนะ ก็จะเป็น Giant Abyssal ครับ คือแบบเผลอๆแพงกว่าออโรราด้วย เออ จริง เพราะไอปลาตัวใหญ่ก็แพงอยู่แล้วใช่ปะติด Abyssal ไปอีกอะ่ะ คือแบบ โห คือเป็นเบ็ดฟาร์มเงินดีๆเลยทุกคน ส่วน combo เหยื่อนะครับ ก็แนะนำเป็น lapis เหมือนกัน จริงๆเนี่ยใช้อะไรก็ได้ครับ ที่มันเพิ่ม speed เพราะว่าเบ็ดของเรามันโกงอยู่แล้ว แล้วถ้าเราใช้ lapis เพื่อเพิ่ม speed ไปเนี่ยข้อดีก็คือ เราไม่ต้องเช็คครับ ปล่อยแล้วติดเลยแบบนี้เหมือนกันทุกคน แล้วก็ข้อดีที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็คือมันฟาร์มเงินได้ดีครับ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่สำหรับ Abyssal ข้อเสียก็คือมันก็เปลืองเหยื่อเหมือนกับ Stardy นั่นแหละ จริงๆอ่ะไม่ต้องใช้เหยื่อก็ได้ แต่ถ้าทุกคนใช้เหยื่อด้วยอ่ะมันก็ประหยัดเวลาขึ้นครับ เหยื่อที่เพิ่ม speed นะทุกคน แนะนำเป็นเหยื่อที่เพิ่ม speed ก็ lapis ไม่ก็สาหร่าย ประมาณนี้ครับ คือมันหาง่ายแล้วก็ราคามันถูกเนาะเหยื่อ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือ มันตกไม่ได้เร็วเหมือน Stardy นะ จะบอกว่ายังไงดีอะ ตกช้าแต่ว่าเงินดีครับ แต่ถ้าอยากเป็นสายสแปมสายแบบ ขี้เกียจรอเหมือนผมอะก็มา Stardy ครับ ก็คือแบบตกเร็วดึงเร็วเนาะเปลืองเหยื่อนิดนึง แต่ถ้าเป็น Abyssal ก็คือจะตกไม่เร็วเท่า Stardy แต่ว่าจะเงินดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ Abyssal แล้วใช้สาหร่ายเนี่ยมันก็ เร็วเหมือนกันครับ แต่อาจจะต้องเช็คนิดนึง อ่ะก็ประมาณนี้ทุกคน ก็ลองไปดูนะครับว่าทุกคนชอบแบบไหน ซึ่งผมก็คิดว่ามันก็ใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละ แต่ Abyssal น่าจะฟาร์มเงินดีกว่านะ เพราะว่ามันติดสถานะด้วยนะครับ แล้วก็ผมเกือบลืมไปเลยทุกคน ไอ้ Abyssal นะครับ ที่ผมกำลังอธิบายเมื่อกี้เนี่ยนะก็คือไอ้วิญญาณของเราอ่ะ มันมีโอกาส ได้พวกปลา big ปลา giant ด้วยนะ คือแบบ คือมันเป็นอะไรที่สแปมเงินโคตรโคตรโหดอะเอางี้ดีกว่า <laughs> ก็แนะนำนะ ใครจะฟาร์มเงินก็ไป Abyssal ก็ได้ ใครขี้เกียจแบบ ขี้เกียจรอ อยากตกเร็วก็เหมือนเดิมครับ บอกรอบที่ 100 มา Stardy ครับ อันนี้ meta ทั้งคู่เลย อยู่ที่ว่าทุกคนจะเล่นอะไร ต่อไปครับก็จะเป็น buff ที่ ค่อนข้าง รองลงมาแล้วกัน คือ tier รองลงมาครับ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันนะทุกคนก็คือ Quality ครับ ถ้าทุกคนได้ Quality มาใช่ไหม คือมันจะบวกโชค แล้วก็บวกอะไรนะการปาดิ้น แล้วก็จะมี speed ใช่ไหมครับ ถ้าทุกคนเล่น Quality อ่ะ ผมแนะนำให้เป็นสาหร่ายครับ เพราะว่าทุกคนจะไม่ต้องเช็คเหมือนกันเลยครับ ไม่ต้องเช็คแบบนี้ อ้าว เดี๋ยวนะ อ๋อ <laughs> ผมไม่ได้ใช้ Quality เนาะ <laughs> คือมันต้อง lapis เท่านั้นอะถ้าเป็น Study อะแต่ถ้า Quality ก็เล่นเป็นสาหร่าย หรือไม่ก็ lapis lapis ไม่ work ครับ ไม่แนะนำให้ใช้ lapis เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันเกินทุกคน Quality มันบวก speed 15 ใช่ไหมครับ ซึ่งเบ็ดของเราอ่ะมัน 65 อยู่แล้ว พอบวกกันมันก็จะกลายเป็น 80 แล้วก็ถ้าใช้สาหร่ายด้วยอ่ะมันก็จะกลายเป็น 100 นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องเช็ค แล้วก็บวกโชคนิดหน่อย การปาดิ้นได้ด้วย แต่ถ้าทุกคนไปใช้ lapis นะครับ คนที่ใช้ Quality อ่ะปลามันจะดิ้น แล้วก็เปอร์เซ็นต์มันเกินครับ ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้ม แต่ว่าเป็น buff ที่ใช้ได้นะ Quality ก็โอเคเลยครับสำหรับใครหินน้อยก็อย่าเพิ่งไปรีสำหรับ buff ต่อมาที่พอเล่นได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น Swift แล้วก็ Hasty ครับ Swift กับ Hasty เนี่ยคือเหมือนกันเลยทุกคนทำให้เราตกปลาได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเป็น Hasty ข้อดีก็คือประหยัดครับทุกคนไม่ต้องใช้เหยื่อไอ้พวกนี้เลย ไม่จำเป็นต้องใช้ครับ คืออย่างที่บอกแหละมันเป็นสายประหยัดใช่ปะมันก็จะตกแบบไม่ต้องเช็คก็จริงครับ เนี่ยมันจะตกแบบไม่ต้องเช็คแบบนี้เนาะแต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มครับทุกคน คือทำไมถึงไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันเกิน นั่นแหละผมเลยมองว่าไม่ค่อยคุ้ม แต่ว่าก็สำหรับคนที่ขี้เกียจมานั่งซื้อเหยื่อครับ ไป Hasty ก็ได้ ก็ได้แค่ตกเร็วอย่างเดียวแค่นั้นเลยครับ แต่ว่ามันก็โอเคนะ เล่นได้ไม่แย่ แต่ถ้าเกิดใครได้ Swift มาแล้วหินน้อยๆเนี่ยก็ไม่ต้องไปรีครับ ใช้ Swift ไปก่อนก็ได้ แล้วก็ไปเน้นพวกเหยื่อที่มันบวก speed นะครับ Swift มันบวก 35%ใช่ปะถ้าไป stack กับเบ็ดของเรา 65%ก็จะเป็นเท่าไหร่อ่ะ เป็น 90ป่ะทุกคน ก็ใช้ speed 10 ก็พอครับ ก็ลองดูว่า speed อันไหนมัน 10 บ้าง จริงๆมันก็มีหลายอันนะ ที่แบบ อ่ะ อันนี้ก็ได้ครับทุกคนเนี่ย ไอเหยื่อเนี้ย speed 10 มันก็ทำให้เราตกโดยที่ไม่ต้องเช็คได้แล้วครับ แต่มันจะต่างกับตรง Hasty นิดนึงก็คือ ถ้าทุกคนได้ Hasty คือจบเลยไม่ต้องใช้เหยื่อ แต่ว่าถ้าได้ Swift ก็อาจจะต้องใส่เหยื่อเพิ่มไปนิดนึง อ่ะ อันนี้ก็ได้ หรือเป็นอะไรก็ได้ครับที่เพิ่ม speed เอาที่ทุกคนมีเลย ต่อไปนะครับก็จะเป็น Control Control เนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมมีหรือเปล่า ตอนแรกผมมีเยอะนะ แต่ผมรีทิ้งไปเยอะแล้วครับ ก็สำหรับเบ็ด Control นะครับ ถ้าใครได้มาเนี่ยก็เล่นได้นะ แต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเลยครับ ไม่ค่อยคุ้มจริงๆ ทำไมผมถึงบอกว่ามันไม่ค่อยคุ้มใช่ไหม เบ็ดของเราอะ เนี่ยทุกคนหลอดมันใหญ่อยู่แล้วอะเราจะเอา control มาทำอะไรอีกครับ <laughs> จริงนะ ไปใส่อย่างอื่นคุ้มกว่า หลอดมันก็โหเกือบจะครึ่งแล้วอะครึ่งหนึ่งก็ตรงนี้ใช่ปะแต่ถ้าทุกคนใส่ control มาใช่ไหม มันจะได้ครึ่งหลอดพอดีครับ มันก็เพิ่มมาประมาณ1เซนติเมตร ก็ประมาณนั้นเลยทุกคน เวลาคุมปลาเนี่ย คือยังไงก็ไม่หลุดนะทุกคน ผมบอกเลยว่ายังไงก็ไม่หลุด เพราะทุกคนแค่ดันไปขวาสุด หรือไม่ก็ซ้ายสุด เพราะมันครึ่งหลอดไปแล้วอะ <laughs> คือแทบไม่หลุดเลยดีกว่า จะบอกว่าหลุดไม่ได้เลยก็ได้นะ ถ้าคนใช้ control อะแต่ก็อย่างที่บอกครับ หลอดมันใหญ่อยู่แล้วอะไปใส่อย่างอื่นคุ้มกว่า ผมแนะนำเลย แล้วก็ต่อไปครับเป็น Resilience Resilience ก็คือปลาดิ้นน้อย อันเนี้ยก็ไม่จำเป็นเหมือนกันครับ อันนี้ยิ่งไม่จำเป็นเลยนะสำหรับ Resilience ถ้าใครจะเอามาใช้ เพราะว่าอย่างที่บอกหลอดเรามันใหญ่อยู่แล้ว แล้วไอเบ็ดอันนี้นะครับ มันก็มีการปลาดิ้นอยู่แล้วด้วย 8.5 แล้วมันก็มีเหยื่อกันปลาดิ้นอีกเยอะแยะมากมายเลยทุกคน สาหร่ายก็กันปลาดิ้นได้นะครับ ซึ่งมันก็โคตรไม่จำเป็นอะ <laughs> อย่าเอามาใช้เลย control ยังรู้สึกดีกว่า Resilience นะ ก็น่าจะมีประมาณ buff ประมาณนี้นะ ที่พอเล่นได้ buff อื่นเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยน่าเล่นแล้วนะทุกคนครับ ถ้าเป็นผมได้มาผมก็จะรีอ่ะ โอเคทุกคนก็เรามาจัดอันดับกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ผมให้เป็นที่1คู่เลยนะ แล้วแต่ทุกคนจะเลือกก็คือ Sturdy กับ Abyssal ครับ ส่วนรองลงมาก็จะเป็น Quality แล้วก็รองลงมาอีกก็จะเป็นพวก Hasty แล้วก็ Swift อ่ะสามอันเนี้ยจะอยู่ระดับเดียวกันครับ Quality Swift Hasty เล่นได้หมดเลย แต่ว่ามันเฉยๆนะ แล้วก็รองลงมาจะเป็น Control ซึ่ง Control เนี่ย จริงๆก็ไม่แนะนำหรอก ถ้าได้ก็รีเถอะทุกคน แล้วก็ Resilience อันเนี้ยรีบรีเลย แล้วถ้าเป็นอย่างอื่นอ่ะก็รีให้ไว ประมาณนั้นครับทุกคน combo ก็ประมาณนี้แหละ แล้วแต่ทุกคนจะเลือกเลย ผมไม่รู้ว่าผมอธิบายให้ทุกคนเข้าใจหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากผมกันด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย